เตรียมคืนเพลงงานวิวาห์ของจีน่าและแจ๊ส
โอ้ยแจ๊ดขอโทษทีน้องโอ้พี่ลืมเอาเงินสดมาวะ
แหม่เสียดายจัง
เลยค่ะอุ้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะ หนูมี QR code ค่ะนี่
สแกนจ่ายได้เลยพี่ พอดีผมเปิดร้านโตเกียวกับเมียก็เลยทำทิ้งไว้
กับแฟนเก่าเจ้าสาวที่พร้อมแฉ
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมรู้สึกยินดีที่ผมเคยมีอะไรกับเจ้าสาวมา ผู้หญิงคนนี้ บอกเลยว่าโคตรมัน โคตรดี โคตรดี โคตรดีกูเคยมาก่อนมึง
คุณเมามากแล้วฮะ
กูเคยมาก่อนมึง
เมาแล้วคุณเมาแล้วคุณเมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเด็กเก่ากู
เฮ้ยคุณ ใจเย็นนะ
เฉลิมฉลองคู่รักป้ายแดงพร้อมกันวันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 45
โอ้ย ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอนในทุกตอน โอ้ ไอ้จับมาแล้วตัวไอ้เหี้ยเอาแล้วตัวเอาแล้วตัวเอาไป